เปิดเลยบิ๊กเปิดเลย <laughs> เปิดเลย สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Knot TV เช่นเคยเดี๋ยววันนี้เรามาจะพามาเดินพระประแดงนะครับ อยู่ที่ไหนนะคุณบิ๊ก ไป
เออรู้สึกว่า
อยู่มานี่
จะเดินไป
ไป
ตรงซุ้มตูศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ เราไปกันเลย
ไปเดิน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 เดี๋ยวกินนี่ดีกว่า
นี่ก็มีร้านขายของทั่วไปนะครับ
ตอนนี้ก็พูดเดี๋ยวหาที่เดินแป๊บ ไกลไหมเนี่ย
รู้สึกจะไม่ไกลนะครับ
รู้สึกจะไม่ไกลแต่ไกล ปั่น
มาพูดเลยว่า
เดี๋ยว วันนี้ เซเว่นที่หน้า เฮียอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวที่ข้าเงียบเพราะว่าอะไรแล้วพอเวลาเข้าอัดอย่างเงี้ยแล้วพอเวลาอันนั้นอ่ะข้าจะเปิดเพลงใส่เว้ย
ชอบกินร้านเนี้ย
เข้ากล้องเต็มๆเลยนะชอบกินร้านเนี้ย เดี๋ยวเราก็เดินไปเรื่อยๆจนถึงนั่นแหละ
ทางซ้าย
ซ้ายมือจะเป็นร้านขายพวกเงาะ
ซ้ายมือของเราจะมีธนาคารนะครับกรุงศรีนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงไปขวามือครับ ขวามือตรงนี้เขาจะเปิดตลาดเย็นครับ
ลองเดินเข้าไปหน่อยไหม ไปหน่อยไป
นิดเดียวพอ
สักหน่อย
พอแล้ว
นั่นใคร
โอ้จริง
ไม่มีใครไปเถอะ
ตลาด
แล้วร้านเองอยู่ไหนวะบิ๊ก
ฮะ
ร้านเองอยู่ไหนวะ
นู่น
ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้ผ่านมากูลืมชี้ว่ะ ขอดีว่าที่ตลาดเย็นนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก ก็จะมีพวกขายพวกประมาณตลาดสดนะครับเป็นขายผักขายปลาอะไรพวกนี้นะ
ฮัลโหล ไข่ปูปลา น้ำจิ้มผลไม้นะครับมีทุกอย่างครับ ตรงนั้นจะเป็นธนาคาร
ต่อ
ATM นะครับ
แล้วก็มีร้านขายผักนั่นเอง ร้านขายผักแถวนี้น่าจะเยอะนะครับ แถวนี้ร้านขายผักเยอะซ้ายมือเป็นร้านพวกร้านกุ้งนะครับ
เป็นร้านขายของ10 บาทนะครับ
กุ้ง ติดรถติดยาวรถติดยาว
ครับ
แถวนี้รู้สึกว่าร้านขายผักน่าจะเยอะใช่ไหม
ตรงนี้น่าจะเป็นร้านขายของทั่วไปนะครับ
ร้านขายผักเยอะ
ก็ไม่มีอะไรมากครับผลไม้เสื้อผ้านะครับ ไม่มีอะไรมาก
โอ้ดังฟิวเลย นี่ก็ร้านเสื้อในร้านกางเกงในเสื้อในกางเกงในเสื้อใน เสื้อใน
ตอนนี้ขวา มือจะเป็นร้านพวกอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
ร้านพวกร้านน้ำยาสระผมร้านไอ้พวกนี้นะ
ร้านแต่ร้านของผู้หญิงนะครับ
ร้านขายข้าวแกงนะครับร้านข้าวแกงร้านแกงนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขนมหรือเปล่า
ขนมนมเนยเป็นแพ็คนะครับ
นี่ยำ
ยำมาม่ายำเส้นจ้า
ได้ยินใช่ไหม ได้ยินใช่ไหม
ขวามือของเรานะครับจะเป็นร้านของเล่นนะครับ ขายพวกของเล่นของเด็กธรรมดา
เคโลมาสึเจนี่ก็ฮิโตะเนะเจนี่ก็เมะเห็นไหม เงาะ
ขวามือจะเป็นร้านไนกี้ครับสามารถมาซื้อของ
ไนกี้ร้านรองเท้าเหรอ
บ้าเหรอ
<laughs> ร้านรองเท้าใช่ไหม
สามารถมาซื้อของได้นะครับ
ร้านรองเท้า
ตามใจชอบ
ร้านรองเท้า
รองเท้าตรงไหน
ใช่ไหม <laughs> เราเล่น
นี่จะเป็นร้านพัดขนมปังนะครับ
นี่ร้านนาฬิกาอุ้ยมีแว่นด้วยนั่นน่ะเท่ดี
นี่เป็นร้านนาฬิกา ครับตรงไปข้างหน้าจะเป็นร้านเครื่องสำอางนะครับ ร้านเครื่องสำอางร้านขายยานี่ครับนี่ร้านน้ำปั่นนะครับขายดีมาก
ใช่อ่ะ
ขายมือ ร้านผลไม้ นี่เนาะร้านตรงเนี้ย
ผลไม้เกือบจะเยอะไหน
เงาะเนี่ย ร้านตรงเนี้ย
ไปพาไปดูกัน
ไปเลยเหรอ
เนี่ยนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดู ห้องครัวที่เอาไว้ทำครัวของคุณบิ๊กกันดีกว่า
ไม่ต้อง ไปดูหรอก ฉันรู้สึกมันจะรกๆไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกห้องกูยังถ่ายไปแล้วเลย
ตรงไปตรงนี้คือจุดที่ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
โอ้มีไข่ปลาดุกเอาไว้ปล่อยด้วยแล้วก็นก
นี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับสามารถมาไหว้ได้นะครับ มาเป็น
ตรงนั้นไข่
อันนั้นจะเป็นศาลครับ พอทะลุไปจะ
อู้มีแสง แสงอะไร
เป็นอำเภอนะครับ อำเภอจอดรถได้ครับ
เสียงเพลงรู้สึกจะดัง ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ไหนถ่ายหน้ากูเลย อยู่ที่ไหนเอ่ยที่ไหนวะ
อยู่ที่อำเภอ
ลานจอดรถอำเภอนะ ไปเช็คอำเภอดีกว่ามีโจรไหมเนี่ยไป
นะครับ
ขี้มูกไหลไม่หยุดเลยอ่ะ
นะครับ
ทำไมวันนี้รถเยอะจังเนี่ย
ผมก็ไม่รู้สินะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นกัน ว่ามันจะมีหมาไหม หมา
ลืมพูด
เราจะไปท้าทายหมากันนะ
เดี๋ยวไม่ต้องครับ เราอยู่ตรงจุดกลางของอำเภอแล้วนะครับ พูดจบ
วันนี้ เราก็พามาดูที่ ร้อนร้อน
ตลาดพระประแดงนะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมหรือจะไปเที่ยวไหนกันดี
น่าจะ
น่าจะขับรถแล้วแหละเดี๋ยวเราจะดูตอนขับรถกลับบ้านด้วย
ใช่ ครับ
ไปไหนต่อดีอะ ไปเถอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันครับจบได้แล้วมั้ง
โอเคได้
เดี๋ยวบอกว่าไปตรงนู้น ตรงนี้ก็คือที่จอดรถทั่วไปนะครับไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่นะครับ
ตรงนั้นเป็นป่าของคนป่าใช่ไหม
ใช่ครับ
บ้านคนป่า
ใช่ครับตอนนี้จะมีหมาไม่รู้อ่อนครับจักรยานไอซ์สไตร์นะครับเดินลงมาครับ อันนี้จะเป็นสวนครับสวนที่ใดที่หนึ่งครับ
วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับแล้วถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นเราขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ ฝากติดตามช่อง Knot TV ด้วยครับ